สวัสดีครับผมหมอสาโรจน์หมอเวชกรรมไทยสาโรจน์สุทธิทนครับอยู่มีคลินิกอยู่ที่นครศรีธรรมราชอำเภอลานสกา ชื่อคลินิกการแพทย์แผนไทยหมอสาโรจน์ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตำรับ ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ที่เป็นตัวตำรับหลักที่ใช้ในการรักษาก็คือตำรับยาจันทลีลานะครับ ซึ่งรักษาหนึ่งในตำรับที่ใช้รักษา โรคโควิด สิบเก้า จากอีก สองสาม ตำรับ นะครับซึ่งในโครงการแพทย์แผนไทยช่วยชาติใช้อยู่ก็ มียาห้ารากยาจันทลีลา นะครับ แล้วก็ประสาทฟ้าทลายโจร สัตโกฏนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรับนี้ก็คือตำรับยาจันทลีลาตัวนี้จะเป็นของแห้ง จะเป็นตำรับที่ครบ ครบครบตัวยานะครับมาดูกันทีละตัวนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อันที่หนึ่งอันนี้คือจันแดงนะครับ นี้จันแดงนะครับสังเกตดูจะมีแก่น เป็นเชื้อราเนี้ยจะมีสีแดงๆเชื้อราลงถึงจะมาใช้ยาใช้ทำยาได้ ตัวที่สองก็คือจันเทศนะครับเป็นเนื้อไม้เนื้อไม้จันเทศอันนี้ บดหยาบมาแล้วนะครับตัวต่อไปก็คือโกฐนะครับตอนนี้ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆสาบอันนี้คือโกฐสอ นี่โกฐสอนะครับ ตัวต่อไปตอนนี้ก็คือรูปร่างตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆมนุษย์ต่างดาว ตอนนี้ก็คือโกฐเขมเหลา โกฐอีกตัวก็คือ โกฐจุฬาลัมพานะครับตัวนี้จะหอมมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับโกฐจุฬาลัมพา ตอนนี้พระเอกเลยนะครับสำหรับในยาตัวยาแก้ไข้ ก็คือรากปลาไหลเผือกนะครับหรือว่าตึงบาดาลอีกชื่อหนึ่งนะ ตอนนี้ มี ตุ่มตะปุ่มตะป่ำตอนนี้ก็คือบอระเพ็ดถ้าสมัยโบราณเขาก็จะตัดแล้วก็ แม่ที่ต้องการจะหย่านมลูกก็จะตัดเอายางเราเนี้ยไปทาที่ หัวนมเนาะ แล้วก็ให้เด็กดูดเด็กก็จะเลิกนมไปเองเพราะมันขมตอนนี้ รูปร่างตัวนี้นะครับก็คือลูกกระดอมนะครับตัวนี้ลูกกระดอม ตัวของเขาเองเนี่ยจะเก่งมากเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบนะครับอันนี้ลูกกระดอม จะเข้าไปช่วยรักษาได้ได้ดีมากนะครับอ่านะครับนี่ก็นี่คือตัวยาอีกตัวยาหนึ่งตัวนี้ไม่ได้เอามาใส่ไว้ก็คือพิมเสนนะครับพิมเสนเนี่ย จะเอามาใส่มาในขั้นตอนสุดท้ายที่บดครั้งสุดท้ายที่บดละเอียดเพราะว่ามาใส่ตอนนี้ไม่ได้เพราะถ้าบดแล้วไปอบเนี่ยมันจะระเหยหมด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พิมเสนอีกหนึ่งส่วน ก็จะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายบดละเอียดก่อนที่จะนำไปกรองนะครับเพราะฉะนั้นสรรพคุณโดยรวมของตำรับยาจันทลีลาเนี่ย ในคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์คัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยก็จะบอกไว้ว่า เป็นยาแก้ไข้เพื่อเสมหะ ซึ่งมันก็เหมาะกับตอนนี้ที่โควิดกำลังระบาดอยู่เพราะว่าโรคโควิดระบาด ตอนนี้ก็คือเป็นไข้เพื่อเสมหะ ก็คือมี พวกเสมหะเนี่ยอยู่ในระบบทางเดินหายใจ ไวรัสพวกนี้มันจะชอบ สิ่งที่เมือกเมือกเหนียวเหนียวมันมันเย็นเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีเสมหะเยอะๆเหนียวเหนียวเมือกเมือกมันมันอากาศเย็นกินของเย็นเข้าไปกินของมันเข้าไป มันก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ขยายตัวได้ดีเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมันลงปอดเมื่อไหร่ มันก็จะส่งผลกระทบต่อระบบการหายใจ
นี่ต้นอะไรครับหมอ
อ่าตอนนี้จะเป็นต้นผักเสี้ยนผี
อืม
ตอนนี้จะ
สรรพคุณคืออะไรครับ
สรรพคุณตอนนี้จะเข้ายาเกี่ยวกับสำหรับมะเร็งหรือว่า เอ่อแก้ปวดปวดเข่านะปวดเข่าพวกนี้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกยาใช้ภายนอกภายในก็เข้าตำรับมะเร็งแก้น้ำเหลืองเสีย
อืม
ครับ ตอนนี้ก็คือมะตูมนิ่มนะครับ ก็ เป็นหนึ่งในตำรับยาไวทองสำหรับสุภาพสตรีนะครับมะตูมนิ่ม ซึ่งในตำรับไวทอง ตรงเนี้ย จะมีส่วนประกอบไปด้วยหนึ่ง กล้วยน้ำไทย สอง มะตูมนิ่ม สามพริกไทย ตัวที่สี่ก็คือน้ำผึ้งซึ่งที่นี่จะใช้น้ำผึ้งแท้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรับไวทองที่นี่จะค่อนข้าง มีประสิทธิภาพมากนะครับ ตอนนี้เราเรียกว่าหัสกุลไทยสังเกตดูว่าใบเขาจะใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาหนึ่ง ที่อยู่ในตำรับ รักษาโรคกระเพาะ เพราะฉะนั้นตำรับโรคกระเพาะเนี่ย ถ้าไม่มีหัสกุลไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตำรับ ยารักษาโรคกระเพาะเนี่ยก็จะมีหัสกุลทั้งสองก็คือหัสกุลไทย ตัวนี้ ใบใหญ่แล้วก็หัสกุลเทศ หัสกุลเทศก็ ใบก็จะเล็กนะครับอันนี้คือ หัสกุลเทศใบก็จะเล็กกว่าแต่พวกนี้ ต้องใช้ทั้งคู่ใช้ทั้งสองเข้าตำรับรักษาโรคกระเพาะ ตอนนี้เราเรียกว่า กาสลักเนาะ กาสลักเนี่ยจะ ลำต้นของเขาเนี่ย หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือต้นลำโพงนะ ลำโพงมีสองแบบ กาสลักกับดอกลำโพงดอกขาวอันนี้ดอกสีม่วงนะ ดอกสีม่วงเสร็จแล้วนี่สังเกตดูลูกของเขาจะคล้ายๆลูกมะเขือนะครับ อ่า ตรงนี้ สรรพคุณเนี่ยเขาจะใช้เมล็ด เอ่อเข้าไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องสมองในส่วนของความจำแต่ว่า ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและก็จำนวน ใช้ต่อครั้งเนี่ย แค่ สองถึงสาม เม็ดอย่าใช้มากกว่านั้นเพราะว่าถ้าใช้มากกว่านั้นเนี่ย ทำให้วิกลจริตได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าจะใช้ต้องใช้อย่างระมัดระวังถ้าไม่มีความรู้ก็อย่าไปใช้เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายต้นเหงือกปลาหมอนะครับ ตอนนี้จะเป็นเหงือกปลาหมอ เอ่อ ที่ใช้ทำยาเนี่ยใช้ต้นหรือว่าใช้รากนะหรือว่าใช้ทั้งห้า จะเข้าไปเข้าไปในกลุ่มยาแก้น้ำเหลืองเสียตำรับมะเร็งพวกนี้นะครับ จะดีมากเลยนะสังเกตดูว่าใบของเขาเนี่ยจะมีหนามนะ หนามที่ปลายใบเนี่ยค่อนข้างแหลมเนาะ ถ้าแทงไม่ระวังนะมาตัดเก็บไม่ทันระวังนะแทงเจ็บมากเจ็บปวดด้วยนี่นี่หนามแหลมๆสังเกตดู มันจะแหลมปลายใบเนี่ยแหลมนะอันนี้ก็คือต้นเหงือกปลาหมอ ก็ตำรับมะเร็งดีมากเลยตอนนี้ ก็คือต้นสลอดนะครับ ตอนนี้สลอดเนี่ยมันเป็นยาตัวยาค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยกว่าจะนำไปใช้งานเนี่ย เข้าเข้าตำรับยาถ่ายเนี่ยยาถ่ายอย่างแรงเนี่ย ต้องเอายาตัวตัวผลสลอดเนี่ยไปผ่านการฆ่าฤทธิ์ซะก่อน เพื่อลดไปลดความเป็นพิษของตัวสลอด ก่อนที่จะเอาไปเข้าตำรับยารักษานะแต่ต้องระวังสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าคนเป็นโรคหัวใจพวกนี้ห้ามใช้ อันตรายมากนะครับตอนนี้ อ้าวต้นต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือไพลนะไพลเหลือง เพราะนั้นตอนนี้แก้ฟกแก้บวมหรือว่า ตัวลูกประคบ ตัวลูกประคบตัวเนี้ยก็จะมีไพลเป็นส่วนผสมอยู่ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะจะจะ
ใช้ใบไปครบเลยใช่ไหมครับ
ใช้หัวใช้เง่าเนาะใช้เง่า
อ๋อ
ใช้เง่าเขาเง่าเขาจะเป็นหัวสีเหลืองๆนะเง่าของเขานะครับอันนี้คือดอกสังเกตดูว่ามีดอก อ่านี่คือดอกดอกไพลเนาะ นี่ไพลไพล
อืม
นี่ดอกไพล เอ่อส่วนที่ใช้ก็คือใช้เง่าเอาไปเข้าสำหรับ แล้วก็เอาไปทำเป็นลูกประคบ หรือว่าเอ่อไปเข้าปรุงยา เอ่อแก้ทาภายนอกเป็นยาน้ำเนี่ยก็คือแก้ฟกแก้บวมแก้ช้ำนะครับตัวนี้ไพลไพลอันนี้คือเปลาะหอมนะนี่เปลาะหอมดูแล้วดูดูใบของเขา เปลาะหอมนี่ หอมบัวเอ่อส่วนที่ใช้ก็คือใช้เง่านะเง่าหรือหัวเอามาทำยานะครับ ขับลมดีมากตัวนี้นะ ตอนนี้อ่าตอนนี้ก็จะเป็น กระทือนะครับนี่กระทือ กระทือก็ ทาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับกระทือช่วยขับลม ยาขับลม อ่าตอนนี้มาดูนี่ อันนี้คือต้นเป็นๆนะครับสำหรับ หนึ่งในตัวยาของ
ต้นต้นอะไรนะครับไปเยียต้นอะไรนะ
อ่าหนึ่งในตัวยาที่เข้าตำตำรับจันทลีลาแก้ไข้เพื่อเสมหะก็คือรากปลาไหลเผือก หรือว่าปลาไหลเผือกเราก็จะใช้ ส่วนรากเอามาทำยานะครับอันนี้คือต้น นี่ใบของเขาสังเกตดูว่าใบเนี่ย จะเป็นใบแบบเป็น ขนนก นะครับ ใบออกตรงข้ามสลับกันนะครับใบเรียวๆยาวๆปลายแหลมนะครับอันนี้คือ ใบของปลาไหลเผือก หรือว่าตึงบาดาลอีกชื่อหนึ่งนะครับ กันเกลานะครับ อันนี้คือต้นกันเกลา อ่ากันเกลาตรงนี้หรือว่าทางภาคใต้เนี่ย เขาจะเรียกว่าตำเสา นะครับถ้าเป็นทางการเขาเรียกว่ากันเกลาตัวนี้ส่วนที่ใช้ ทำยาก็คือใช้แก่นมันนะ ใช้แก่นหรือเนื้อไม้ ถ้าทำยาครับ อันนี้คือสามงานะครับอ่าชื่อว่าสามงา เพราะฉะนั้นเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยหาซื้อยากนะครับนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเอาเข้ายา มารักษาเนี่ยก็ต้องปลูกเอาไว้เองนะครับตัวนี้ ใบตัวนี้ส่วนที่ใช้ทำยาก็คือใบนะครับ ใช้ใบร่วมกับ ใบของเหงือกปลาหมอ เอาไปต้ม อาบแก้คัน อ่าตอนนี้ใช้สำหรับแก้คันนะใช้ใบต้มอาบร่วมกับเหงือกปลาหมออ่า ตัวนี้จะอยู่ในสาธารณสุขมูลฐานนะครับ พลูคาวหรือว่าผักขาวตองนะครับถ้า เราเด็ดใบมาเนี่ยขยี้ขยี้เนาะ ขยี้เสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ย จะแรงมากแต่ อ่าเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมจะหอมหอมคาวๆครับ อ่าอันนี้คือ ใบของพลูคาวหรือว่าผักขาวตอง จะเข้าตำรับยาน้ำเหลืองเสียเอ่อเข้ายากลุ่มมะเร็งนะครับตอนนี้จะดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ควรควรที่จะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับอันนี้หมอก็มาปลูกไว้ได้พันธุ์มาก็เอามาปลูกไว้ขยายนะครับเรียกว่าราชดัดเนาะราชดัดใช้ใช้ผลของเขาเนาะ เอาไปทำยาเนี่ยนี่ผลเนี่ยสังเกตดูผลเนาะ นี่ตอนนี้ รสของเขาจะขมนะตอนนี้จะจะสรรพคุณจะช่วยบำรุงน้ำดีช่วยระบบการย่อยอาหารนะรสขมมากตอนนี้ แต่ว่าสรรพคุณเยอะมากนะครับตัวหลักๆเนาะรสขมครับดูใบของเขาสวยมากเลยทางนี้ เรียกว่ากระทุงฟ้านะหรือว่าทางภาคใต้เรียกทุงฟ้า นะครับ ส่วนที่ใช้ก็คือใช้รากมัน เอารากมาเนี่ยเข้าตำรับสุภาพบุรุษ ช่วยเพิ่ม สมรรถภาพ กำลัง เพิ่มกำลังของท่านสุภาพบุรุษนะครับตัวนี้ จะเอาไปต้มหรือเอาไปดองเหล้า ก็ใช้ได้ดีนะครับสมอพิเภกส่วนที่ใช้ก็คือผลมัน สมอพิเภกเนี่ยก็จะเข้าไปใน ตำรับ พิกัดตรีเรียกว่าตีผลา ซึ่งตีผลาเนี่ยจะประกอบไปด้วยสมอพิเภก สมอไทยแล้วก็ลูกมะขามป้อมนะครับข้าวตีผลา แก้ในกองฤดูร้อนหรือว่าคิมหันแต่ฤดูอ่า สำหรับแก้เส้นเนาะ ล้างล้างของเสียในระบบเส้นเลือด เส้นเอ็นเส้นประสาททั้งหลายก็คือ มะกานะครับ ตรงนี้ส่วนที่เราใช้ก็คือใบนะ ใช้ใบเข้าตำรับ ตัวตำรับ ชื่อตำรับก็คือชำระหน้ารู ก็จะมีใบมะกาหรือในยาถ่ายก็จะมีใบมะกา ร่วมอยู่ในตำรับด้วย อ่าตอนนี้เรียกว่ากล้วยน้ำไทยนะครับหนึ่งในตำรับที่ เข้าเข้ายาตำรับรักษาวัยทองในวัยผู้หญิงนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยของแท้เลยสังเกตดูลูกเนี่ย อันเนี้ยอีกประมาณ ไม่เกินสิบห้าวันก็จะเก็บ จะเก็บผลผลิตได้แล้ว ก็จะมาบ่มเพื่อที่จะ เอาไปปรุงข้าวยาตำรับรักษาไว้ทองนะครับ ต้นของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกล้วยหอมแต่จะโตกว่ากล้วยหอม อีกลักษณะหนึ่งก็คล้ายๆกล้วยน้ำว้าแต่ว่าต้นเขาจะมีสีเข้มกว่ากล้วยน้ำว้าครับ ใบก็จะคล้ายๆกล้วยน้ำว้าอันนี้คือเป็นของแท้เลยเพราะฉะนั้นถ้า ได้ยาตำรับใบทอง ที่นี่จะได้ของแท้เลยครับ โดไม่รู้ล้ม นะ
อ๋อเนี่ยเหรอโดดล้ม
อ่าอันนี้คือโดไม่รู้ล้ม
อืม
โดไม่รู้ล้ม ส่วนตัวนี้ก็คือ อ่ายกมาในดูเนี่ยอ่า อันนี้ก็คือเทพทาโรแต่นี้เทพทาโรตัวนี้จะเข้ายาบำรุงโลหิตดีนะ อันนี้มะอึกเนาะ
มะอึก
อ่ามะอึกตัวนี้ ก็ ลูกใหญ่ๆหน่อยนะอันนี้คือลูกสุกเขา
ลูกมะอึก
มะอึกนะมะอึก สังเกตที่ใบก็จะมีหนามมีหนามโผล่ขึ้นมา อึกนะ
มะอึกนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
ตัวนี้จะมีกลุ่มข้าวยาแก้ไข้เนาะข้าวยาแก้ไข้ ข้าวยาแก้ไข้กับซ้ำพวกนี้ นี่ว่ากีบแรกเนี่ย นี่ เนี่ยหัวของเขาเนี่ย จะคล้ายๆ กีบของแรดเนาะเห็นไหมตัวนี้ นี่คือลักษณะ ลักษณะกีบแล้วก็นี่ ลักษณะลักษณะใบเนาะ อ่าว่านกีบแรด